สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับไอแลนด์ทัทิชานะคะ ในคลิปนี้เนี่ยไอแลนด์ก็จะมาเปิดโผห้าหุ้นเด่นอีกแล้วค่ะ แล้วก็ต้องขอยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนไปดูข้อมูล ถ้ากดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูข้อมูลในคลิปนี้กันเลยว่าวันนี้มีหุ้นอะไรที่ติดโผมาบ้างค่ะ ตัวแรกที่จะพูดถึงนะคะก็คือ Synnex ค่ะสำหรับ Synnex เนี่ย รูปทรงในระยะสั้นๆนะเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาเป็นยังไง อ่าดูเป็นขาขึ้นใช่ไหมเป็นขาขึ้นเนาะ สำหรับตัวนี้นะคะก็มีความน่าสนใจนะคะเพื่อนๆไอ้ก็มองว่าเนี่ย เขาน่าจะพ้นจากในช่วงของราคา ล่างสุดมาแล้วแหละอะลองดูซิอืม เนี่ยสามารถที่จะยกขึ้นมาได้แบบนี้นะคะทะลุแนวต้านเดิมขึ้นมาได้แล้วนะ เออ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยราคาปิดของเขาก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะก็ถือว่าถ้าเราไปเทียบจากในอดีตเขาเลยนะที่เขาเคยทำราคาไฮสูงสุดขึ้นไปเนี่ย เคยทำราคาขึ้นไปถึง สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า นะคะไอ้ก็มองว่าราคาเนี้ยอยู่ในโซนที่ไม่แพงเลยนะ อืมเราอาจจะมีการวางแผนเพื่อที่จะรอรับของได้นะคะถ้าเจอรูปทรงแบบนี้แล้วก็ตัว volume ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะแหละแล้วก็ volume การซื้อเข้ามากกว่าขายออกนะก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ไอ้หยิบขึ้นมาทำคลิปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบจริงๆเนี่ยก็จะต้องไปทำการบ้านกันต่อนะว่างบการเงินเขาเป็นยังไงนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยทำไมถึงเราหยิบเป็นแบบหุ้นไซส์กลางๆขึ้นมาพูดจริงๆแล้วถ้าเกิดเราไปเล่นหุ้นที่ราคาต่ำบาทตลอดนะคะเวลาที่เรา day trade เนี่ย มันก็จะมีความเสี่ยงที่สูงกว่าแต่อย่างหุ้นตัวใหญ่ๆเนี่ยเวลาที่เขาลงก็อาจจะลงไม่ได้มากเกินไปนะคะก็ไม่ได้เสี่ยงมากแล้วก็สภาพคล่องมันค่อนข้างที่จะสูงนะก็เลยมองว่าเออก็ลองหยิบขึ้นมาพูดนะคะอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ สำหรับตัวนี้นะคะถ้าเกิดเราจะเข้าไป เทรด ไอ้ก็มองว่าเขาไม่ควรที่จะหลุดโลนะหลุดโลเดิมเนี่ยในวันนี้ ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหกศูนย์ อืมเป็นราคาโอเพ่นนะเราไม่ได้สนใจตรงไส้เลย แล้วก็ส่วนราคาที่เขาจะขึ้นไปเทสได้นะคะแนวต้านเนี่ย อันนี้ เราอัดนอกสถานที่ก็เลยต้องใช้มือถืออีกแล้วนะคะ <laughs> ไม่ได้เปิดคอมให้เพื่อนๆดูแต่ก็หวังว่าจะเห็นภาพชัดเจนนะตัวแนวต้านนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบหกบาทยี่สิบห้า สตางค์ อันนี้เราเทียบจากในอดีตเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า เขามีการพักตัวหนึ่งวันสองวันไม่เกินนี้แล้วก็ขึ้นไปต่อได้ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป test ได้นะคะ ยี่สิบหกจุดยี่ห้า เนาะ เอ้ยขอโทษค่ะ ยี่สิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขา sideway นาน เราก็ต้องมี stop loss ของเราเนาะ อย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็มองว่าอย่าให้หลุด ยี่สิบสี่บาทหกสิบ อ่า ถ้าเกิดหลุดเนี่ยมันก็ ต้องมารอต้องขยับ คือต้องเปลี่ยนแผนแล้วนะคะ เราอาจจะแบบ รอนะคะว่าเออเขาจะลงไปอีกไหม ถ้าเกิดลงมาอีกเนี่ย ก็มองว่าไม่ควรจะหลุดราคานี้ เนี่ยแถวๆนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวรับในอดีตนะ แล้วก็มองว่าถ้าเกิดเขาจะทำราคาขึ้นไปได้จริงๆ ก็ไม่ควรจะหลุดโลเดิม น่าจะเป็นการยกไฮขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ถึงจะดูสวยงามนะ แต่ว่าตัวนี้เราก็จะต้องมาวางแผนกันนะคะ สรุปให้อีกรอบหนึ่งนะ stop loss นะคะ อย่าให้หลุด โลเดิมของเขาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท เป็นแนวรับถัดไปเลย ส่วนแนวต้านนะคะ ก็ให้ไปที่นู่นเลยค่ะ ยี่สิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์ ถ้าสามารถยืนอยู่ได้ พักตัวแค่วันสองวัน ขึ้นต่อเนี่ย มีโอกาสที่จะขึ้นไปเทสได้นะคะ ลองไปวางแผนกันดูค่ะ ตัวต่อมานะคะ ก็เป็นหุ้นของ ไอ ที City หรือว่า ไอ ที เนี่ยแหละค่ะ อืม ราคาปัจจุบัน อืม ทรงสวยเลยนะคะ สำหรับตัวนี้ก็มีการยก ไฮ ยกโลแบบชัดเจนเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็มองว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเทรดในระยะสั้นนะ คุณอาจจะรอให้เขามีการย่อก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเข้าไปเก็บของนะ ถ้าจะให้ดีก็อย่าให้ พักตัวนานนะคะ ตัวนี้ เนี่ยเขามีการทำทรงเป็น เอ็น ยกหางถูกต้องเลยตามทฤษฎี แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดมันเป็นแท่งเขียวแบบนี้มันก็จะ อีกวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นสีแดง ก็ต้องวางแผนดูนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเกิดเขาขึ้นไปในราคากรอบบนแบบนี้ ถ้าจะให้ดีมันก็ควรจะเล่นในกรอบราคาช่วงบนแล้วนะคะ แต่บางทีเนี่ยถ้ามันเป็นไซด์เวย์มีการพักตัวนาน เราก็อาจจะต้องปล่อยออกไป เล่นแบบ buy on dip พอมันลง พอมันย่อก็ซื้อ พอมันขึ้นก็ขายนะคะ ประมาณนี้นะคะ แนวต้านไม่มีนะตัวนี้ อย่าให้หลุดโลเดิมนะ ถ้าหลุดโลเดิมเนี่ยก็ไม่สวยแล้วนะคะ ตัวเนี้ย อืม เจ็ดจุดหนึ่งห้า เนาะ โอเคค่ะ ประมาณนี้สั้นๆค่ะ เพราะว่าตัวนี้ก็ราคาเบรกไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวต่อมานะคะก็คือ เอส ซี จี ค่ะสำหรับ เอส ซี จี เนี่ยเขาปิดแดงนะ แต่เอ๊ะทำไมเราถึงหยิบขึ้นมาพูด อ่ะ เรามาลองดูกันนะคะว่าเพราะอะไรเนาะสำหรับตัวนี้ราคาปิดเนี่ยปิดไปที่ หกจุดหนึ่งศูนย์ ซึ่งปิดแดงด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดมันมีลักษณะเป็นแท่งเขียวใหญ่ๆแบบเนี้ย ส่วนใหญ่มันก็จะเบรกหลอกแล้วก็ปิดเป็นแท่งแดง ซะส่วนมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ บางตัวเขาก็ขึ้นต่อไปได้นะคะ แต่อย่างตัวเนี้ยก็เป็นลักษณะตามนี้เลย อย่างที่เพื่อนๆเห็นค่ะว่าในระหว่างวันถ้ามันมีการเปิดกระโดดอย่างตัวเนี้ยเขาโอเพนไปที่ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ มันจะมีช่วงให้เราได้ขายอะซื้อขายอยู่สั้นๆ เราเข้าไปซื้อปุ๊บนะคะในช่วงราคาเปิดแล้วก็ตั้งขายไว้เลย แต่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันจะขึ้นไปตอนไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอดีกว่านะคะ แล้วก็วางแผนดีกว่า อย่างตัวนี้เองนะคะ เอส ซี จี เนี่ยถ้าในวันที่เปิดตลาด เขาจะกลับมาเล่นใหม่ เพราะว่ามันย่อลงมาที่จะค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ คนที่เขาดอยอยู่หรือว่าคนที่เขามีของอยู่แล้วเนี่ย เขาก็อาจจะปล่อยไปเพื่อทำกำไรเนาะ เราก็มองว่าไม่ควรจะหลุดนะคะ โลเดิมของเขาเลยที่แท่งเขียวแท่งเนี้ย Stop loss นะคะ จะให้ไว้ที่ ห้าจุดสามศูนย์ ค่ะ ส่วนราคาแนวต้านที่เขาจะต้องไปเจอนะคะ ก็มองว่าตัวนี้เนี่ย เขาจะต้องทำราคาให้ผ่าน หกจุดแปดห้า ให้ได้ก่อน ถ้าผ่าน หกจุดแปดห้า ก็มีโอกาสที่จะทำราคาขึ้นไปต่อนะคะ ช่วงนี้มันอาจจะเป็นการไซด์เวย์แล้วก็ได้นะ หรือว่าอาจจะมีการพักตัวอีกวันนึง แล้วก็พุ่งขึ้นไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความน่าสนใจในการที่จะวางแผนเทรดค่ะ รูปทรงเนี่ยก็เป็นขาขึ้นชัดเจนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาก็เคยทำลักษณะเนี่ยนิสัย ขึ้นไปเบรกหลอกแล้วก็ล่วงลงมา เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเบรกหลอกแล้วก็ล่วงลงมาเห็นไหมก่อนหน้าเนี่ยเป็นแท่งแดงๆแทงไส้ขึ้นไปแล้วก็มาปิดแดงเนี่ยถ้าเราดูในอดีตเราก็จะรู้ว่าอ๋อลักษณะนิสัยเขาเป็นแบบนี้เราจะได้มีการวางแผนได้ถูกต้องนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตัวต่อมานะคะ ราคาปิด หนึ่ง บาท เอ็น บี ซี สำหรับ เอ็น บี ซี เนี่ยเคยทำราคาขึ้นไปสูงสุดถึง หนึ่งจุดศูนย์เก้า ในอดีตนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาย่อให้ดู นี่ที่แท่งนี้ หนึ่งจุดศูนย์เก้า แล้วก็ยืนไม่อยู่นะ แต่ว่าณปัจจุบันนะคะ ทะลุทุกแนวต้านขึ้นมาแล้วค่ะ ปิดไปที่ หนึ่ง บาท สำหรับตัวนี้นะคะ กรอบราคาที่จะให้ไว้ ทรงของเขาเนี่ยตอนแรกเป็นขาลงใช่ไหมคะ แล้วก็พอ ทะลุแนวต้านขึ้นมาเนี่ย ก็เลยมองว่าเอ้ยน่าสนใจแล้ว วอลลุ่มก็หนาแน่นด้วยนะคะ วอลลุ่มเนี่ยพีคมาก แต่ราคาเนี่ยถือว่ายังไม่ไปไหนนะ ก็ยังอยู่ในโซน หนึ่ง บาทนะคะ แต่ว่าขึ้นมาค่อนข้างมากแล้วค่ะ จากฐานของเขาเนาะ สำหรับ Nation นะคะ จะให้ stop loss เอาไว้ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ศูนย์จุดแปดสาม เนี่ยเป็นราคาโลล่าสุดด้วย แล้วก็ เคยเป็นแบบว่าแนวรับในอดีตมาด้วยนะคะ ส่วนแนวต้านของเขาเนี่ยมันอยู่ตรงไส้นี้นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ หนึ่งจุดศูนย์สาม ถ้าเขายืนขึ้นไปเหนือจุด หนึ่งจุดศูนย์สาม ได้ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะคะ ไป test high เดิม อ่ะ ลองดูนะ เขาอาจจะมีการย่อก่อนนะคะเพื่อนๆ พักตัวก่อน แต่จะให้ดีก็ต้องพักแบบ หนึ่ง วัน สอง วัน อย่างก่อนหน้านี้นะคะ เขามีการพัก หนึ่ง วันแล้วก็ขึ้นไป พัก หนึ่ง วันแล้วก็ทะลุขึ้นไปเลยนะคะ เบรกขึ้นมาเลย ราคาเนี่ยยังไม่ได้เบรกสองร้อย วันนะ แต่ว่า volume break สองร้อย วันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ทวนกันอีกครั้งหนึ่ง stop loss ศูนย์จุดแปดสาม ส่วนแนวต้าน หนึ่ง จุด นี่ตรงนี้ หนึ่ง จุดเท่าไหร่ ศูนย์สาม นะคะ โอเค ประมาณนี้สั้นๆตัวนี้ และก็ตัวต่อมานะคะก็จะเป็น ซี เค ซึ่ง ซี เค เนี่ยทรงเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนมากๆค่ะทุกคน แล้วก่อนหน้านี้นะคะ การที่เขาขึ้นมาเนี่ยเขาก็มีการพักตัวน้อยวันด้วย มันอาจจะแบบขึ้นเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเราก็จะไม่ได้จับตามองเขาสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันจะมีจังหวะที่เราจะได้เห็นก็คือช่วงที่วอลลุ่มเขาเบรกขึ้นมาในช่วงเนี้ย แล้วหลังจากนั้นนะคะ มันก็ขึ้นต่อมาอีกได้นะคะ สวยงามมากทรงแบบนี้ให้มุมมองเชิงบวกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตเดี๋ยวขอย้อนกลับไป โอ้โห นี่ย้อนมาไกลมากเลยนะคะ ราคาไฮที่เคยทำเอาไว้ก่อนหน้านี้เมื่อนานมาแล้วก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสองบาทหกสิบ แนวต้านนะคะก็จะให้ไว้ที่ ยี่สิบสองบาทหกสิบ ส่วนแนวรับเพื่อนๆมาดูนะ เขาไม่ควรจะหลุดโลเดิมของเขานะคะ แถวแถวโซนนี้เลย ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบ ถ้ายืนอยู่ได้ยกโลขึ้นไปได้อีก ก็ยิ่งมีความน่าสนใจว่าเขาน่าจะไปต่อได้อีกเรื่อยๆ แต่เราก็ต้องมาดูตลาดเฉลยกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีใครที่เคยซื้อไปบ้างก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือว่ามีความคิดเห็นอะไรยังไงนะ เหมือนหรือแตกต่างอย่างไรก็บอกกันได้เลยนะคะ เพราะว่าทรงสวยมากนะ ตัวนี้ ซี เค แต่ว่าไม่ได้ชี้นำให้ไปซื้อขายนะเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดถูกใจจริงๆ ลองไปดูซิว่างบการเงินเขาเป็นยังไง ธุรกิจเขาเป็นยังไง มีอนาคตไหมเติบโตอะไรยังไงนะคะ ไปวางแผนการเล่นกันก่อนที่จะเทรดเนาะสำหรับตัวนี้ และเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ก็ไม่ได้ชี้นำให้คุณไปซื้อขายหุ้นตัวไหนนะ อันนี้ถ้าเกิดชอบจริงๆ ก็อย่าลืมไปทำการบ้านต่อกันด้วยนะคะ ไปดูงบการเงินบริษัทอะไรแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ หากมีอะไรที่สงสัยก็คอมเมนต์มาบอกกันมาถามกันได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอแลนด์และทีมงานของ Money Hero พวกเราจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปและคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ค่ะคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่จากทางช่องและหากใครที่อยากจะสนับสนุนพวกเราก็สามารถที่จะอ่านรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้ได้เลยเรามีบัญชีโดเนทอยู่นะคะหรือจะคลิกที่คำว่าสมัครก็ได้ค่ะก็จะมีแพ็กเกจให้คุณได้เลือกซึ่งไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกแพ็กเกจไหนคุณจะได้รับหุ้นการบ้านจาก Money Hero ทุกสัปดาห์พร้อมกับคลิปที่เราจะมาไลฟ์สดตอบคำถามสมาชิกกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ และสุดท้ายนะคะต้องขอฝากไว้ด้วยค่ะกับแฟนเพจ Facebook ทาทิชาจตุรบุญ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไป Follow คอมเมนต์พูดคุยกันได้ในแฟนเพจนี้สำหรับวันนี้ไอแลนด์ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะคุณผู้ชม